มาลาเทสตาน่าจะเจ็บใจพอสมควรในตอนที่แพ้ปตท เพราะตอนนั้นมันสูสีมากเลย ดูตั้งแต่ยก1ยก2พอมายก3ก็ยังดูยากอีก เหมือนคลิปก่อนหน้านี้เลยผมพูดคำเดิมว่า คู่นี้ศีลเสมอกัน ไม่ได้มีใครแบบฝีมือโดด แบบเหนือชั้นขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยมันสูสีมากจริงๆ โดยเฉพาะตอนที่ปตทเจอกับมาลาเทสตาตอนภาคหนึ่งอ่ะ ผมดูซ้ำตั้ง2รอบ คือดูซ้ำแบบติดๆกันเลยนะ เพื่อที่จะ อยากรู้ว่าใครมันเหนือกว่ากันแน่ ยากมากที่จะได้คำตอบคู่นี้เนี่ย ใครก็ตามที่เชียร์ปตทหรือใครก็ตามที่เชียร์มาลาเทสตาเนี่ยอย่าชะล่าใจ เพราะว่าคู่นี้ไม่ใช่ 60-40 ไม่ใช่ 55-45 อะไรอย่างนี้ มันเบียดกันยิ่งกว่านั้นอีกอะ ฝีมือไม่ได้กินกันขาดอะออกได้ทั้งสองหน้าเลย แต่ถ้าถามโดยส่วนตัวของผมนะ ผมก็ลองดู บนหัวผมนะ ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วในตะกร้า ผมมีความรู้สึกเอียงมาทางปตท แม้มาลาเทสตาจะเตะสูงได้ดี แล้วก็มีโอกาสเตะโดนหน้าปตทอีกนะ ไม่รู้โดนคางโดนหน้า เหมือนตอนเขาเจอกันภาคแรกอะเรื่องเตะสูงผมให้มาลาเทสตานะ ทักษะหมัดมาลาเทสตาจะเหนือกว่านิดหน่อย แต่ปตทมันจะมีลูกผสมผสานระหว่างหมัดกับเตะ ที่ทำให้มาลาเทสตาเนี่ยโดนไปหลายที ความหนักหน่วงปตทจะเหลื่อมกว่านิดนึงอะเข้าในเล่นเข่ามาลาเทสตาเขาทำได้ดีด้วย เพราะฉะนั้นปตท เหลื่อมกว่าแค่นิดเดียวในวงใน รวมๆทั้งหมดมันก็ยังสูสีอยู่ดี แต่ผมมีความรู้สึกว่าปตทจะเป็นฝ่ายชนะสำหรับคนที่สมัครติดตามช่องผมเรียบร้อยแล้ว ก็สมัครกันที่หน้าโปรไฟล์ เดี๋ยวไปฟันธงให้ในนั้นก่อน